ครับก็ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทร์อินเวอร์เตอร์จำนวน สาม ตัวของลูกค้าจากกทมนะครับ มี อ่า ซูเออร์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ แล้วก็ตัวนี้เป็นซันจูริก หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้ซูเออร์ หนึ่งพันสองร้อย วี เอ อ่า ตัวแดงเนี่ยลูกค้าบอกเครื่องไม่ run เนาะทั้งสองตัวนะครับ ส่วนตัวสีขาว พัดลมไม่หมุน นะฮะตัวสีขาวพัดลมไม่หมุน ลูกค้าแพ็ค พัสดุส่งมานะครับ ลูกค้าไม่ห่อกันกระแทก ทำให้ พัสดุเกิด ความเสียหายจากการขนส่งเนาะนะฮะตัวนี้ก็เห็นไหมฮะ กระแทกจนงอเลยนะครับ ด้านนี้ก็ อ่ากระแทกเหมือนกัน เวลาเราแพ็ค พัสดุส่งมาซ่อมนะครับ ห่อกันกระแทกนิดนึง เนาะตัวนี้ก็น็อตขาด นะน็อตขายึดขาด นะครับ นี่น็อตหลุดไปไหนไม่รู้ มันเกิดความเสียหายเนาะถ้าเราแพ็คไม่ดีเวลาส่งมานะครับ เพราะว่าขนส่ง เขาโยนอยู่แล้วนะฮะทุกขนส่ง ก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเช็คไปทีละตัวเนาะเดี๋ยวลองเช็คอาการดูก่อนผมก็ยังไม่ได้เช็คว่า อาการไม่รันของลูกค้าเนี่ยนะครับมันมัน ไม่ทำงานลูกค้าก็บอกไม่ทำงานเนาะ อ่า มันไม่รันหรือว่ามันเปิดไม่ติดหรือว่ายังไงนะครับ อ่าครับมาดูตัวแรกนะครับ อ่าตัวนี้เป็นซูเออร์หนึ่งพัน วัตต์ อ่าซูเออร์หนึ่งพัน วัตต์ก็ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับก็ อ่าชุดไฟเลี้ยงนี่นะ ทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยงไม่มีถูกถูกถอดออกไปแล้วนะครับ อ่า capacitor ตัวนี้ ถูกถอดออกไปแล้ว ก็คาดว่าชุดไฟเลี้ยงน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า ถูกถอดออกไปแต่ยังไม่ได้รับการซ่อมเนาะ อ่าคร่าวๆก็ ประมาณนี้นะครับก็ตัวเครื่องเนี่ยถูกถอดแล้วยังไม่ได้ขันน็อตประกอบให้ ให้ดีเนาะ ก็เท่าที่ดูน่าจะมีแค่ชุดไฟเลี้ยงนะไม่ไม่มีจุดอื่น ทางฝั่ง เอ่อทางฝั่ง เอ ซี ก็ เช็ค เบื้องต้นไม่ช็อตเนาะ ก็เดี๋ยวผมแก้ไข ในส่วนของ ชุดไฟเลี้ยงนะฮะแก้ไขในส่วนของชุดไฟเลี้ยงแล้วเดี๋ยวมา ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ายังมี จุดอื่นๆเสียหายอีกหรือเปล่านะอันนี้คือเบื้องต้นก็มีประมาณนี้ อ่ะครับตอนนี้ ซ่อมชุด ไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องเปิดติดแล้ว ตอนแรกเครื่องมันเปิดไม่ติดเนาะเพราะว่าชุดไฟเลี้ยงมันไม่มีอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ถูกถอดออกไป ในส่วนของไฟเลี้ยงต่างๆผมวัดดูแล้วนะครับก็ ไฟเลี้ยงปกติ ทีนี้เดี๋ยวมา ทดลองเบื้องต้นนะครับผมจะจ่ายไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่องเนาะดูว่าเครื่องทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมจ่าย ไฟ ดี ซี อยู่ที่ สี่สิบสอง โวลต์ ลิมิตกระแสไว้ที่ สาม แอมป์เนาะ ตัวเครื่องตอนนี้ตัวเครื่องสามารถรันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะฮะต้องได้อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์ถึงจะถือว่าปกติ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดวัตต์นะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง อ่าหนึ่งร้อยห้าวัตต์อ่ะโอเคนะครับ กำลังวัตต์ที่ผลิตออกมาก็ปกติเนาะ เดี๋ยวประกอบเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวมา มา test อีกทีหนึ่งอ่า test ตรวจเช็คการทำงานอีกทีหนึ่งว่า อ่า การทำงานของพวกพัดลมพวก อ่า จุดอื่นๆปกติหรือเปล่านะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมา test อีกทีหนึ่ง ที่ กำลังวัตต์สูงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับกระแสที่ สิบแปด แอมป์ แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์เท่าเดิม ก็ต้องได้อยู่ที่ราวๆหกร้อย วัตต์แล้วดูการทำงานของพัดลมด้วยว่า พัดลมทำงานได้ปกติหรือเปล่า พัดลมหมุนปกตินะครับ แต่หม้อแปลง หม้อแปลงมีเสียง ค่อนข้างดังเลยนะเดี๋ยวดูวัตต์ก่อนนะฮะ กำลังวัตต์ อยู่ที่ราวๆหกร้อยวัตต์นะครับ กำลังวัตต์ปกตินะ ตัวเครื่องผลิตไฟออกมาได้ปกตินะครับ ที่กระแส สิบแปด แอมป์จะได้อยู่ที่ราวๆหกร้อยวัตต์ แต่ว่าหม้อแปลงหม้อแปลงจะดัง หม้อแปลงลูกนี้มีเสียงดังเนาะ แต่ทำงานได้ปกตินะ เออหม้อแปลงมันน่าจะหลวมหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ หม้อแปลงมีเสียงดังค่อนข้างแรงเลยทีเดียว อ่าถ้าวัตต์ต่ำๆ ถ้าวัตต์ ต่ำๆไม่ดังเนาะจะดังที่วัตต์สูงๆนะครับตัวหม้อแปลง มันก็ไม่มีผลต่อการใช้งานแต่ว่ามันจะมีเสียงเวลาเรารันเนาะ อ่ะก็โอเคนะครับสำหรับเครื่องนี้ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ อาการของเครื่องนี้ก็คือเปิดไม่ติด ชุดไฟเลี้ยงนะฮะชุดไฟเลี้ยง เสียหายนะไม่มีอุปกรณ์ ถูก ถอดซ่อมมาก่อนหน้านี้นะครับอุปกรณ์ถูกถอดออกไป ก็ แก้ไข ชุดไฟเลี้ยงนะครับใส่อุปกรณ์เข้าไปตัวเครื่องกลับมา ทำงานได้ปกติ อ่ะโอเคนะครับตัวนี้จบไป เดี๋ยวเอาตัวต่อไปขึ้นมา อ่าเป็นตัวที่สองก็จะเป็น Sunjolic นะฮะ Sunjolic หนึ่งพัน วี เอ เนาะ ครับก็มาต่อกันตัวที่สองนะฮะตัวนี้ Sunjolic หนึ่งพัน วี เอ อาการของตัวนี้ก็คือ Error ไม่รันนะครับ Error ไม่รันตรวจเช็คแล้ว มี MOSFET ช็อตนะครับ MOSFET ช็อต ฟิวขาด นะเบื้องต้น เครื่องนี้ น่าจะเคยซ่อม ชุดไฟเลี้ยงมาด้วยเนาะ ซ่อมชุดไฟเลี้ยงด้วยนะครับมีเปลี่ยน ทรานซิสเตอร์กับเปลี่ยน capacitor เนี่ยมีร่องรอย capacitor ระเบิดแต่ว่า Zener diode ไม่ได้เปลี่ยนเนาะเอ้ไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเช็ค ส่วนในส่วนของชุดไฟเลี้ยงนิดนึงนะ ว่า อ่าปกติหรือเปล่า ชุดไฟเลี้ยง ยังปกติอยู่เนาะดูจากการกินกระแส ทางด้าน Input อ่าชุดไฟเลี้ยงน่าจะปกติ นะครับ ก็จะมีปัญหาในส่วนของฝั่ง เอ ซี เนาะ MOSFET ช็อตฟิวขาดอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวนะครับ ครับก็เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวเสร็จเรียบร้อย ผมสงสัยในส่วนของชุดไฟเลี้ยงนะครับว่า ชุดไฟเลี้ยงมันปกติหรือเปล่าเพราะว่าได้มีการซ่อมมาเนาะในส่วนของชุดไฟเลี้ยงเนี่ย แล้วก็ไอตัว Zener Diode เนี่ยไม่ได้ถูกเปลี่ยนนะครับก็เลยลองวัดไฟ ไฟเลี้ยงที่ขาหนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง ปรากฏว่า ชุดไฟเลี้ยงเนี่ยมีปัญหาด้วยนะ ถูกซ่อมมาแล้วแต่ว่าคือมัน อาจจะซ่อมไม่สมบูรณ์เพราะว่า ถ้าชุดไฟเลี้ยงมันช็อตเนี่ย ถึงขั้น C ระเบิดเนี่ย Zener Diode ตัวเนี้ยก็ต้องช็อตด้วยต้องเปลี่ยนด้วยแต่อันนี้ไม่ถูกเปลี่ยนมาไอ้นี้ผมวัดไฟเนี่ย จริงๆจุดเนี้ยต้องมีไฟราวๆยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าโวลต์วัดได้สี่สิบโวลต์ อ่ะครับก็ ชุดไฟเลี้ยงยังมีปัญหา ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับนอกจาก Error ไม่รันแล้วชุดไฟเลี้ยงเดี๋ยวต้องแก้ไขไม่แน่ใจว่าทรานซิสเตอร์ที่เปลี่ยนมาเนี่ย คือมันอาจจะช็อตไปแล้วแหละถ้า ไม่แน่ใจนะอันนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่า Zener Diode Zener Diode ไม่ได้เปลี่ยนก็อาจจะทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันมันช็อต อาจจะช็อตได้นะครับก็เดี๋ยวผมทำการตรวจเช็คดูอีกทีหนึ่ง อ่ะ ครับตอนนี้ซ่อม ชุดไฟเลี้ยงให้ อ่ากลับมาจ่ายไฟได้ปกติแล้วนะครับ ก็จ่ายไฟ ราวๆยี่สิบสี่โวลต์มาที่ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง แล้วก็จ่ายไฟเลี้ยงพัดลมด้วยเนาะ ทีนี้มาทดสอบรันเครื่องนะครับว่าเครื่องสามารถรันผลิตไฟได้ปกติหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมจะรันที่กระแสสูงสุดเลย เดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะครับ สูงสุดต้องได้อยู่ราวๆห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยวัตต์ ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับพัดลม พัดลมทำงานปกติเนาะ พัดลมทำงานปกตินะครับ กำลังวัตต์ ตอนนี้กระแสมันถูกดึงอยู่ที่ราวๆ อันนี้ตกเดี๋ยวนะแป๊บต้องรอมันแป๊บหนึ่ง บางทีมันมีการ ต้องมีการประมวลผล การทำงานของตัวเครื่องเนาะ เออมันดึงกระแสอยู่ราวๆสิบแอมป์เท่านั้นเอง บางเครื่องเนี่ยมันเราใช้กับ power supply เนี่ยมันมันการจ่ายไฟออกมาเนี่ยมันไม่เหมือนแผงโซลาร์เซลล์นะ อ่า grid tie บางตัวก็ใช้เวลาประมวลผล ค่อนข้างนานกว่าจะดึงกระแสได้สูงสุดนะครับ แต่บางตัวก็เปิดแล้วสามารถดึงกระแส ได้สูงสุดเลยอย่างตัวเนี้ยนะฮะ การประมวลผลขึ้นขึ้นลงลง แต่ตัวเครื่องเนี่ยทำงานได้ปกติแล้วนะครับผลิตไฟออกมาปกติ อ่ะ พัดลมทำงานปกติ อ่าก็อยู่มันขึ้นลงขึ้นลงอยู่ราวๆสิบแอมป์สิบสองแอมป์ประมาณนี้นะสิบเอ็ดแอมป์สิบสองแอมป์ อ่ะผมเดี๋ยวขี้เกียจรอเนาะมันมีอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยคาดว่ามันน่าจะปกติแหละแต่นี่เป็น power supply ก็เลยคือกระแสไฟที่จ่ายออกมาเนี่ยมันมัน ไม่เหมือนแผงโซลาร์เซลล์มันอาจจะมีการประมวลผล ค่อนข้างนานนะครับ เห็นไหมฮะลงไปศูนย์แอมป์แล้วก็ ดันขึ้นมาใหม่ อ่ะโอเคก็สำหรับตัวนี้ อ่าอาการก็คือ Error ไม่รันนะครับ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ช็อตฟิวส์ขาด แล้วก็ทางฝั่ง ดี ซี ทางฝั่ง ดี ซี ก็ชุดไฟเลี้ยง มันเคยถูกแก้ไขมาก่อนนะครับแต่ว่าซ่อมมาไม่สมบูรณ์เนาะอ่า Zener ไดโอดไม่ได้เปลี่ยนก็เลยทำให้ไฟเลี้ยง จ่ายออกมาเกินนะครับก็ตอนนี้ผมจัดการแก้ไข เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวเครื่องรันทำงานได้ปกตินะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็จบไปนะฮะตัวที่สองเดี๋ยว เอา ตัว Suer หนึ่งพันสองร้อย วี เอ ตัวสีขาวขึ้นมา ซ่อมต่อเป็นตัวที่สามนะครับ มาต่อกันตัวที่สามนะครับตัวนี้ Suer หนึ่งพันสองร้อย วี เอ อาการก็คือพัดลมไม่หมุนนะครับพัดลมไม่หมุน ตรวจเช็คแล้วพบว่าชุด ควบคุมพัดลมไหม้นะครับ แต่พัดลมไม่เสียนะ แต่ตรงบริเวณนี้ไหม้เละเทะเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรเสียหายบ้างอ่ะเดี๋ยวตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียหายนะครับ มี อุปกรณ์นะครับ ช็อตเสียหายหลายตัวนะทรานซิสเตอร์ คุมพัดลมนะครับช็อตหมดเลย ลายปริ้น ไหม้เสียหายนะครับ พัดลมนะฮะของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้มันเป็นพัดลมรอบจัด กินกระแสค่อนข้างสูง ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวทรานซิสเตอร์สวิตช์ ที่ทำหน้าที่ในการปิดเปิดพัดลมเนี่ยมันช็อตจนไหม้ นะครับ ทีนี้ผมลองเอาทรานซิสเตอร์ตัวเล็กเนี่ย ที่มีขนาดเท่าของเดิมเนี่ยใส่เข้าไปปรากฏว่า คือ ตอนพัดลมทำงานเนี่ย แป๊บเดียวเองทรานซิสเตอร์ตัวเล็กเนี่ยมันร้อนมาก นะครับ ร้อนมีความร้อนค่อนข้างมากเลยทีเดียวเอามือแตะไม่ได้นะฮะ ก็เลย คาดว่าถ้าใส่ทรานซิสเตอร์แบบเดิมไปเนี่ย มันก็จะไหม้อีกนะครับมันก็จะไหม้อีกก็เลยต้องทำการดัดแปลง นะดัดแปลงเอา ตัวเนี้ยโยงสายลงไป นะครับเพื่อตัวนี้จะเป็น MOSFET นะ นะเอา MOSFET มาใส่แทนทรานซิสเตอร์คือทำหน้าที่เป็นสวิตช์ปิดเปิดพัดลมนะครับ แล้วก็เอามาติดกับซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้นะฮะเพื่อให้อ่ามันระบายความร้อนลงซิงค์ นะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาอีก นะเพราะว่าบริเวณเนี้ยลายปงลายปริ้นมันเละหมดแล้วมันไม่มีจุดให้บัดกรีแล้วนะครับมันไหม้จนเละหมดแล้ว ไม่มีจุดให้บัดกรีก็โยงสายขึ้นมาดัดแปลงอย่างนี้ทนกว่านะฮะทนกว่าเยอะ ส่วนไอ้ตรงจุดที่มันไหม้ผม เอา ไอ้ตัวกาว ยู วี นะครับเทลงไปแล้วก็ เนี่ยนะครับบริเวณเนี้ยเทกาว ยู วี ลงไปเพื่อซ่อมไอ้จุดที่มันไม่ไหม้นะครับ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์บางส่วนมี ลายปริ้นบางส่วนที่มัน มันไหม้จนลอกอะนะ อ่ะก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้พัดลมไม่หมุนเนาะ อ่ะตอนเนี้ยก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวทดสอบดูนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับแค่แค่เครื่องมันรันเนี่ยพัดลมก็ทำงานแล้วนะรันประมาณสักสี่ห้าสิบวัตต์เนี่ยพัดลมก็หมุนแล้ว เครื่องรันแล้วนะครับ เนี่ยพัดลมทำงานแล้วประมาณสัก อ่าห้าหกสิบวัตต์ แล้วลองดูนะ พัดลม มีสองตัวนะตัวนี้จะรอบไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ตัวนี้รอบจัดมากนะครับเสียงดังมาก อ่าซึ่งมันกินกระแสสูงพัดลมรอบจัดนะครับมันเลยทำให้ทรานซิสเตอร์ช็อต อ่ะดูอีกทีนะ พอเครื่อง run ได้ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ วัตต์พัดลมก็จะหมุนนะครับ ประมาณนี้หมุนแล้ว ตัวเครื่องนะครับก็การผลิตไฟอะไรพวกนี้ปกตินะเพราะว่าตัวเครื่องไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการผลิตไฟ อ่าแค่พัดลมไม่ทำงานเท่านั้นนะครับก็แก้ไข ในส่วนของพัดลมตอนนี้ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ แต่พัดลมดังได้ใจมากนะรุ่นนี้ ดังวีดเลยทีเดียว อ่า อ่ะโอเคครับ ก็ แปลงแบบนี้ก็ทนกว่านะครับทนทนกว่าของเดิมนะโยงสายขึ้นมาหน่อยเดียวเผื่อของท่านใดมีปัญหานะครับที่มันไหม้มันเสียหายก็ลองดูเอา MOSFET มาใส่ MOSFET N อ่า N channel นะ N channel มาใส่แทนทรานซิสเตอร์ก็ได้หรือจะเอาทรานซิสเตอร์ก็ได้ นะครับทรานซิสเตอร์ อ่า เอ็น พี เอ็น นะครับมาใส่แทนของเดิม เดี๋ยวประกอบเนาะ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสามตัวนะครับ อ่า Suer หนึ่งพัน วัตต์นะฮะโซ Suer หนึ่งพันสองร้อย วี เอ Sanjolic หนึ่งพัน วี เอ นะครับ ก็อาการตัวอาการตัวนี้ ตัวแรกเนาะอาการเปิดไม่ติด อ่าสาเหตุมาจากชุดจ่ายไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์พัง อ่าผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับอุปกรณ์ถูกถอดออกไป ไม่ได้ใส่คืน ก็เลยทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ อ่าตัวนี้ Suer หนึ่งพันสองร้อย วี เอ อาการพัดลมไม่หมุน นะครับ สาเหตุมาจากทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตบอร์ดไหม้นะ ได้ทำการ modify ชุดสวิตช์ควบคุมพัดลมใหม่นะครับ ก็ พัดลมกลับมาทำงานได้ปกติ ตัวนี้ Error ไม่ run นะครับอาการ Error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาด แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือ ชุดไฟเลี้ยงจ่ายไฟเกินด้วยนะครับ ชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์ช็อต แต่ผ่านการซ่อมมาแต่ว่าซ่อมไม่สมบูรณ์ นะครับไม่ได้เปลี่ยนไอตัว Zener Diode ก็เลยทำให้ชุดไฟเลี้ยง ยังจ่ายไฟเกินอยู่ ก็ซ่อมชุดไฟเลี้ยงด้วยนะครับ แล้วก็ซ่อมทางฝั่ง เอ ซี อาการ Error ไม่ run ด้วยก็ตอนนี้ทำงานได้ปกติตอนนี้ทั้งสามตัวกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดการใดขออภัย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ